สวัสดีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง โดนๆมาทีหนึ่งเนาะ คาแต่เฮ็ดงาน งานหลาย ช่วงโควิดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อ มื้อนี้วันอาทิตย์ก็เลยชิลๆ มื้อนี้ไอ้หิมะตกรอบสองเนาะ ก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย มาสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เบิ่ง โอ้ย มื้อนี้บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยเด้อค่ะ ฝนตก โอ๊ย หิมะตกเว้าผิด แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ โอ้ มื้อนี้หิมะตกแรงขนาดเด้อค่ะ รอบที่สองเนาะ ดอกซากุระในต้นไม้คือดอกหิมะนั่นเอง <laughs> ความเย็นหนาวเข้ามารอบสองแล้ว เมืองไทยเฮาก็คือสิหนาวอยู่เนาะค่ะเนาะช่วงนี้ แต่ก็คือสิบ่ส่ำบ้านนี้ฮะ ไอ้บ้านเพิ่นดอก โอ้ย สิย่างด้วยตีนเปล่าให้ดูเด้อค่ะเด้อ <laughs> โทษทีเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ใส่รองเท้าหากะเพิ่งตื่นนอน วันอาทิตย์ก็เลยชิลๆหน่อยมื้อนี้ อืม อืม โอ้ย เย็น ความเย็นหนาว อืม ลุยลุย